ต้องสวัสดีครับคุณผู้ชมด้วยครับ อยู่กับช่อง ArmNawaphatTH ครับผมวันนี้หน่วยเกม Roblox กับแมป Clicker โอ้โห อย่าเพิ่งเทรดดี <laughs> อยู่กับในแบบ Clicker Simulator ครับผม เพราะว่า คือ stream ที่แล้วเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าคือหลังจากที่เรา เปิด จบ stream ไปแล้วแต่ว่ารู้สึกผมปวดหัวขัดใจมากคือ พี่อะ รู้สึกคือเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ คือสมองไปแล้ว <laughs> สมองไปแล้ว แล้วเดี๋ยว เพราะว่าหลังจากที่เราเล่น Blox Fruits ไปคืออันเนี้ยกะจะทำพวกมาร์ทที่เป็นพวกผลออแปะใช่ไหมคือดันประเด็นเห็นแซ่นิดนึง คือ คนอื่นมันโจมตีอ่ะโจมตีกัน มันไม่พอดันเจอสวนกลับไปก่อนอ่ะ คือเราไม่ได้กล่าวนะ เพราะว่าเราก็ รอให้น้องวินไปเกาะไอ้ที่เกาะไอ้ที่เกาะไอ้อะไรนะ พอแล้ว <laughs> ไปที่เกาะเค้กที่เป็นเวล 2,200 ที่เราไป ตะกี้ แต่ว่าคือมีคนแย่งฟังไง จงออกเกม แต่ว่า คือเข้ามาปุ๊บ อ้าวอ๋อเซิร์ฟเดิม ดีนะ คือเขาเพิ่งเก็บไอ้พวกสะสมคาตาคุริเฉยๆ เพื่อจะมาตีบอส โอเค อย่างน้อยก็เราไป โอ้โห มีคน trade อีกแล้ว <laughs> trade บ่อยจังเนี่ย แต่ว่าเราตีคาตาคุริคนโดนคนอื่นฆ่า แล้วพี่ก็ โจเกอร์เล่น <laughs> เราพักเล่น Blox Fruits 3 วันดีกว่านะครับผม เพราะว่าคือเดี๋ยวตอนวันเสาร์เดี๋ยวค่อยกลับมาเล่น เพราะว่าเดี๋ยวพี่จะหายกันนะครับผมหายกัน เพราะว่า น้องวินก็ด้วยนะ เพราะว่าบอกไม่ทัน <laughs> นอนแล้ว แต่น้องวินก็ปวดหัวเหมือนกัน นะเหมือนพี่อาร์มเป๊ะเลย เฮ้ยนั้นเดี๋ยวพี่ตัดสินใจเราเล่นพวก Clicker Simulator แทนดีกว่านะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ stream วันพฤหัสเดี๋ยวพี่จะไลฟ์ใน Clicker Simulator ดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมปลอบใจ เพราะว่าเราทำการเล่น Clicker ดีกว่าอ่ะไปเพราะว่าเราอยู่กับรหัสใหม่ดีกว่านะครับ รหัสใหม่ก็คือเราถึงพวกเกาะไวเวสเรียบร้อยนะครับผมเป็นเกาะ8ไม่ใช่ อันนี้ก็อะไรก็3แล้วก็โซน8โอเค ซึ่งมันจะมีพวกร้าน rebirth ด้วยร้าน rebirth ใหม่ก็จะมีเพิ่มอะไรเยอะแยะ คือนั่นก็คือการซื้อชื่อแคคโทสคือราคาแต่ว่าเราต้องใช้เพชรประมาณ500 DC นะครับผมเพราะว่าสถานการณ์ไอเนี้ยถ้าว่าต้องกด rebirth ไปโอ้ยบ่อยจังเลย <laughs> เดี๋ยวพี่ปิด trade ดีกว่า จะไม่กวนเวลา คือมัวแต่พูดไง คือกระบองเพชรอะพลังอยู่ที่ประมาณ 160 QI พี่ก็เห็นแล้ว เพราะว่ามันดีกว่าไอ้พวกที่เป็นเกาะอันที่7พี่จำได้แล้ว เดี๋ยวมันดีกว่านะ แต่ว่าไม่ใกล้เคียง มา เดี๋ยวแต่ว่าที่ครับคือมันเพิ่มพวกไวเวสขึ้นมานะครับผมซึ่งอันเนี้ยเป็นพวกม้าเพกาซัสนั่นเองนะม้าเพกาซัสสีฟ้า อ่ะคือมันต้องคราฟไปจน <laughs> นั่นแหละ คือเราต้องคราฟพวกไอ้ที่เป็นม้ามาอันเนี้ยคือยกเว้นตัว 0.002 นะครับผมเพราะว่าไม่สามารถคราฟได้ มีแค่เฉพาะพวกไอ้ที่เป็นไซบอร์ก ที่เป็นหุ่นยนต์ ส่วนตัว mythic แล้วก็ตัว legendary ด้วยนะครับผมเพราะว่ายกเว้นตัวนี้แหละเพราะว่าตัวนี้คือไม่สามารถ craft ได้ เดี๋ยวถ้านั้นเพราะว่าคืออัปเดตแต่ว่ามีตู้ 260M ด้วยนะครับผมเพราะว่าใครไม่ได้สุ่มจากอันนี้ที่แล้วครับผมเพราะว่าถ้าจำไม่ผิดคือผมไลฟ์สตรีมนั่นเองใครไปดูคลิปไปกดตัว i ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเราสตรีมในที่ Clicker Simulator นั่นเอง ทำนั้นเลย เนี่ยมาเดี๋ยวจะทำการสุ่มไอ้พวกอันนี้ดีกว่าแต่โชคดีนะเรา auto delete พวก basic rare แล้วก็ epic ด้วยนะครับผม legend ก็คือ 0.8 ไม่ต้องเลย นั้นจะ craft พวกไอ้ที่เป็นเพกาซัสแล้วก็ ไอ้บอกก็พอ 0.002 คืออันเนี้ยคือไม่สามารถ craft ได้เพราะว่าเอาไว้ ทำพวก shiny แล้วก็ทองได้นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น rainbow คือพลังโคตร god มากเลยนะส่วน Secret คือไม่ได้อะไรสักอย่างเลยมา พร้อมที่จะสุ่มหรือยังมา พร้อมก็พร้อมแล้วมาสุ่ม รอบแรกได้แหละเชอริฟแดน เฮ้ เอาอีกแล้วแต่ว่าคือรหัสใหม่ก็มาสุ่มด้วยเพราะว่าเราจะเอาพวกเฟกาซัสเพราะว่า เพื่อได้สะสมอันนี้ที่เป็นตัวทอง เนาะ หลายคนก็อยากได้ใช่ไหม <laughs> ถ้าใครอยากได้ก็สามารถเดี๋ยวผมจะแปะทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะครับผม ด้านล่างคลิปนั่นแหละมาต่อ แต่ว่าคืออันเนี้ย แบบเมื่อวานคือเปิดเทอมแล้วแต่ว่าดีนะเราจบเรียนม.6 แล้วแต่ว่าเหลือแก้รอ <laughs> คือครูยังไม่ได้สอบถามพี่อาร์มเลยคือไม่รู้จะติดต่อไหมอ่ะถ้าติดต่อได้พี่จะต้องแก้แหละ <laughs> ต้องแก้เรียนซัมเมอร์ เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยติดต่อ ถ้ามีติดต่ออะไรเดี๋ยวพี่ต้องรีบแก้แล้วแหละ แต่จะได้จบๆไป ได้ใบเว็บแบน คือจะบอกเลย ครับว่าผมมีอะไรจะเมาให้ฟังนะครับผมเพราะว่า คือ ระหว่างกลับว่าคืออันเนี้ยเราแวะเค้กบ้านสวนมาคืออันเนี้ยมันเป็นเค้กบราวนี่อันเนี้ยพี่ยังไม่เคย พี่ลองเคยกินไปแล้วตั้งแต่ตอนที่บ้านแล้วก็เค้กช็อกโกแลตก็เคยกินไปแล้วแต่ว่าพลาดก็คือปังช็อกโกแลตคือลืมซื้อ <laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวตอนไปเที่ยวใหม่เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ <laughs> คือหมายถึงปังช็อกโกแลตนี่แหละ นั้นเดี๋ยวค่อยไปเที่ยวใหม่เพราะ พี่ต้องรู้หน้าที่ แล้วใครจอยมาอ๋อมินิ OP7 อันเนี้ยเพิ่งเคยเอ้าเดี๋ยวก่อน อ๋อรหัสใหม่ได้ตัวเพกาซัสโอเค แต่ว่าเพกาซัสคือ craft ได้แต่ว่า คือมันต้อง craft shiny ก่อน เพราะว่าพี่ต้องการ shiny มากเพราะว่าเราจะทำพวกที่เป็นเพกาซัส แต่ว่าเพกาซัสที่เป็น rainbow คือไอ้ล่าสุดคือไอ้ที่เป็น max แล้วอะพลังมันเท่าไหร่อะ ใช่ไหมอ๋อใช่แล้วมินิ OP7 อันเนี้ยเป็นเพื่อนรหัสใหม่นั่นเองครับ จากรหัสใหม่ผมนั่นแหละ <laughs> ไม่ใช่รหัสเก่า รหัสหลักก็คือเราไม่ได้ add พวกไอ้คนนั้นด้วยส่วนรหัสไปคือ add ไปแล้ว เราเคยจำกันได้แหละ ถ้าจำไม่ผิดคือรหัสใหม่คือไป trade คือมินิ OP7 อ่ะอันเนี้ยคือไป trade รหัสใหม่แทนเพราะว่าคือมันจะให้สัตว์เลี้ยงเดี๋ยวพวกอันนี้ด้วยเอ้ยถือว่าดีอยู่ โอ้อย่างน้อยก็เป็นมิตร อย่างน้อยก็เป็นมิตร <laughs> นะมา รหัสใหม่ได้แต่ legendary ตัวเดียวเองเรารหัสเราทำไมไม่ได้ คือสงสัยต้องมีมุมมองไอ้พวกที่เป็นรหัสใหม่ได้ไหมอะรู้สึกว่าคือ นะแต่ว่าดูจากกระเป๋าแล้วคือรหัสใหม่อ่ะคือมันได้ legendary บ่อยมากคือสุ่มไปประมาณ 37,000 โอ้โหเกือบจะเชื่อคือยังไม่รอกันเลย ไปนู่นซะแล้ว คือถ้าเป็นสุ่มงาน คือว่าช็อกเดียวมัน เดี๋ยวถ้านั้นเดี๋ยวค่อยสุ่มไปเรื่อยๆดีกว่านะ นะ นั่นแหละ <laughs> คือเอาตรงๆว่าถ้าได้ตัว secret มาคือถือว่าดี แต่ว่าคือเรายังไม่ได้ ถ้านั้นเดี๋ยว พี่ทำการตัดดีกว่านะโอเคผมทำการสุ่มเสร็จแล้วประมาณ เกือบเที่ยงนะ เดี๋ยวได้ของอะไรบ้างได้เพกาซัสประมาณ3 ตัว แต่ว่า เอ้ยแต่คิดว่าเรา craft ได้แล้วตัวเพกาซัสอ่ะ เดี๋ยวทำการ craft เลย shiny โอเค เนี่ยเดี๋ยวส่วนรหัสใหม่คือมันได้แต่ นะได้แค่2ตัวรวมทั้งหมด บวก2เท่ากับเป็น4โอเค โอเคอย่างน้อยถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ โอ้ถ้านั้นเดี๋ยว เทรดพวกไอ้ที่เป็น24ชั่วโมง Pet Simulator ก็แล้วกันนะรหัสใหม่ของเรา มา เทรดพร้อมกันปึ๊บ ได้ยังได้แล้วโอเค มาทำการ craft เลยดีกว่านะครับผม นะโอเค craft ได้แล้ว มาฟิวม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 ิวได้จะกลายเป็น ครับเดบเวสเทิร์นเพกาซัสที่เป็น shiny เยี่ยม เยี่ยมยอด โอเคพารันเท่าไหร่ ไอ692 QI อันนี้ work อยู่ แต่ว่าอีกนิดนึงก็จะเอ้ยแต่ว่าเราสามารถครบได้แล้วอ่ะทอง ทำการ confirm เลย confirm สิ <laughs> confirm นานจังเลยโอเคกดแล้ว นี่ไงเพกาซัส มา เนี่ยหน้าตา เดี๋ยวมาดูว่าสีอะไรอ่ะเดี๋ยวทำการเปิดสัตว์เลี้ยงของเราดีกว่านะ อ๋อสีทอง สีเหลืองทองอร่ามอันนี้ นะอันนี้เป็น golden นะครับผมโอเค ถ้าจำไม่ผิดคือมันสามารถทำ rainbow ได้นะครับผมเพราะว่าไอตัวม้าเพกาซัสที่เป็นที่ทำ craft ไปแล้วอันนี้ work อยู่ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมเพราะว่าถ้าเป็น rainbow ที่เป็น craft เดเพกาซัสจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอคุณก็แล้วกันนะครับ ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมใครชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยนะครับผมแล้วก็สตรีมวันอังคารด้วยค่ะแต่ก็วันเสาร์ด้วยนะครับผมในเวลา 1 ทุ่มจนถึง 2 ทุ่มครึ่งได้นะครับถ้าเกิดพลาดสตรีมอะไรก็พลาดอะไรก็สามารถดูย้อนหลังไลฟ์สตรีมได้นะครับผมห้ามพลาดด้วยนะครับผมเดี๋ยวพี่ก็ทำใจพวกแบบไอ้พวก Clicker Simulator ดีกว่านะครับผมไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ นะครับ เสียดับไปแล้ว1 EA